สวัสดีครับเพื่อนที่เคารพรักที่ขายของบนเว็บไซต์ eBay นะครับ ก็มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ในช่องออนไลน์สายชิวนะครับ ช่องที่ให้แชร์ความรู้ประสบการณ์เกี่ยวกับการขายของบนเว็บไซต์ eBay นะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ผมก็เราจะมาทบทวนนะครับ ทบทวนการหาสินค้าขายดีบนเว็บไซต์ eBay กันนะครับในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ นี้นะครับผม เอ้ย ปี สองพันยี่สิบสี่ อ่ะ ผมจะไปเลยไปไหนเนี่ย เออ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เออ นะ ผมจะย้อนอดีตไปไหนเนี่ย เออ ลืมวันลืมคืนซะแล้วนะครับผม นะ คือ เอ่อ ผมก็ไม่ได้แบบ ไม่ได้ เอ่อ หาสินค้าขายดีมานานแล้วนะครับ ก็เพราะว่า คือบางทีคือ เอ่อ มันมีออเดอร์มาทุกวันแต่ว่าออเดอร์มาไม่เยอะนะครับ มาไม่เยอะ แล้วผมก็แบบ อ่า ใส่สต็อกแค่ หนึ่ง สอง อะไรเงี้ย พอ พอมีออเดอร์มาปุ๊บนะครับ สินค้าก็หมดสต็อกใช่ไหม ผมก็แค่รีไว้นะครับ แล้วก็ไปเติมสต็อกแค่นี้เองนะครับ ผม ผมก็เลยไม่แบบ เออ ไม่ได้ทำการแบบ อ่า หาสินค้าขายดีมาค่อนข้างนานแล้วนะครับผม อ่ะทีนี้ อ่า ไหนๆเราจะหาสินค้าขายดีแล้วก็ ก็ อ่า มาทบทวนกันหน่อยดีกว่านะครับผม อันดับเริ่มแรกเลยนะครับ อ่ะ ก็ sign in นะครับผม ปั๊บ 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 sign in เข้าไปนะครับผม แล้วก็กดตรงนี้นะ นะ โอเค มันก็จะเป็นธงประเทศไทยเนาะ เป็นธงประเทศไทย สมมุติว่าเข้ามาปุ๊บหน้าแรกนะครับ ผมก็เข้าไปสินค้าอันใดหนึ่งนะ แล้วก็ทำยังไงครับ ทำยังไง สมมุติเลื่อนลงมามันไม่มีตรงนี้นะ ไม่มี Shipping and Payment เนาะ เราก็มาตรงนี้นะครับผม นี่ปุ๊บ นะครับเปลี่ยนตรงนี้เป็น United States United States นะครับผม แล้วก็อันนี้จะเป็นรหัสไปรษณีย์บ้านเราก็ได้ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์ อะไรก็ได้นะครับผม อ่า แล้วก็กดอัปเดตเข้าไปนะ เสร็จแล้วก็ปิดไปเลยนะครับผม แล้วก็คลิกขวา แล้วก็กดรีโหลดนี่นะครับ ปั๊บ ปึ๊บ อ่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นธง ธงท่าชาติสหรัฐแล้วเนาะ นะครับผม อันนี้ก็ปิดไปนะ ปิดไปแล้วก็กด คลิกขวา นะครับผมแล้วก็กด reload เพื่อให้ตรงนี้เป็นธงชาติสหรัฐอเมริกา เสร็จปุ๊บ นะครับอ่ะเมื่อเป็นสหรัฐอเมริกาแล้วเมื่อเราปลอมตัวเป็นคนสหรัฐอเมริกาแล้วนะครับผมอันดับต่อไปนะครับก็นี่มาที่ตรงมุมขวามือตรงนี้นะครับ กด Advanced นะครับผมอ่ะก็จะเข้ามาอยู่หน้านี้เสร็จแล้วเอ่อก็เพื่อนๆก็นึกคำอะไรมาก็ได้นะครับผมอันอันใดอันหนึ่งใครถนัดอะไร สินค้าประเภทไหนก็นึกพยายามนึกถึงตรงนั้นแต่ไม่ควรที่จะแบบสมมติว่าใครเอ่อ เอ่อถนัด Health and Beauty เนาะก็ไม่ควรนึกถึงเป็นแบบครีมโลชั่นเซรั่มอะไรอย่างนี้ไม่ควรนะครับก็แบบให้มันเป็นเป็นคำกริยาเป็นสีเป็นอะไรอย่างนี้นะครับผมนะอันนี้ผมขอยกตัวอย่างนะครับยกตัวอย่างคำว่าสดใสเนาะ bright นะครับแต่ว่าใครเก่งภาษาอังกฤษนะครับก็ควรเลือก เลือกภาษาเลือกเลือกคำที่แบบคนที่เขาไม่ค่อยนึกถึงนะครับผมคนที่เขาแบบเออไม่ค่อยแบบจะนึกถึงอะไรประมาณเนี้ยแต่ว่าแบบอย่าลึกเกินนะครับคือแบบไม่ใช่แบบ เออ เป็นศัพท์แสลงมากๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็เดี๋ยวมันก็จะหาสินค้าไม่เจอเนาะอะไรประมาณนี้แต่ก็ลองดูก็ได้นะครับผมอ่ะอันนี้ผมอ่ะเอาตัวนี้ไปเลยนะ สักครู่นะครับขออนุญาตหยิบเครื่องทุ่นแรงก่อนนะนี่เครื่องทุ่นแรงผมก็คลิกขวานะครับ Copy นะครับมาที่ Advanced Advanced และ Advanced แล้วใช่ไหม นะครับแล้วก็คลิกขวาแล้วก็คลิกขวาแล้วก็เพจวางลงไป แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ located in นะครับติ๊กนะครับเสร็จแล้วก็ เราจะหาสินค้าในไทยเนาะ เราก็ Thailand นะครับผม Thailand ป๊าบเข้าไป นี่เห็นไหม อ่า เสร็จปุ๊บนะครับโดยมากแล้วโดยมากแล้วนะครับอาจารย์ส่วนใหญ่นะครับผมอาจารย์ส่วนใหญ่จะให้กดโซเลย นะให้กดโซเลยนะครับแต่แต่ผมจะไม่กดโซเลยเพราะว่าบางทีนะครับผมบางทีแบบเออเราอาจจะพลาดอะไรไปแบบพลาดเออสินค้าที่ขายดีแบบว่า เออร้านค้าร้านนั้นเขาอาจจะยังแบบคือพักร้อนอยู่หรืออะไรหรือว่าเขาตั้งสินค้า ตัวนั้นน่ะคือ ภายใน สามสิบ วันแล้วเขาว่าคือแล้วแล้วเขา คือยังไงอ่ะเขาตั้งสินค้าตัวนั้นน่ะให้ขายอยู่ภายในแค่ สามสิบ วัน แล้วสินค้าตัวนั้นก็ตกลงมาแล้วเขาก็ release ขึ้นไปใหม่อะไรประมาณเนี้ยนะ อันนี้ผมไม่รู้นะ อืม ผมป้องกันไว้ก่อนเผื่อที่เราแบบ จะได้ไม่พลาดอะไรที่มันที่มัน ที่มันดีๆไปอะไรประมาณนี้ผมก็เลยไม่กดโซก่อนผมอาศัยที่ว่า คือเราดูอ่ะตรงไหนที่มันเป็นแบบอ่าตรงนี้หลังตรงเนี้ยเนี่ยนะครับในวงเล็บอ่ะเขา หนึ่งร้อยแต้มขึ้นไปแล้วนะอ่าเป็นหนึ่งร้อยแต้มขึ้นไปแล้วเราก็เราก็อ่ะอย่างเงี้ย ห้าร้อยยี่สิบแต้มนะครับผมอ่าอันนี้แสดงว่าโหเป็นร้านใหญ่พอสมควรเลยนะครับผม ผมก็จะกดเข้าไปในสินค้านะครับผมแล้วค่อยกด See Other Item นะ นะครับผม See Other Item ปึ๊บนะครับก็มาดูร้านข่าวว่า เขาขายอะไรเสร็จแล้วผมค่อยกดโซ นะครับอืม นี่ตรงนี้ นะขายโอ้โห สองพันยี่สิบสี่เนี่ยอ่าวันที่หก โอ้โหเดือนเดือนกันยานะครับผมก็ก็ผ่านไปเลยอันนี้ก็คือผ่านไป นะเราก็หาร้านใหม่นะครับผมปิดไปเลย นะอืม อ่า นี่แต่เนี้ยร้านใหญ่แน่นอนนะครับผม มืบนะครับ ห้าพัน กว่าแต้มแล้วก็อันนี้เห็นไหม สามสิบเจ็ด โซละอ่ะก็เข้าไปดู See Other Item นะครับผมเจอบ่อยมากเลยร้านนี้นะครับผมคือแต่โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาจะส่งด้วย ดี เอช แอล Express นะ ดี เอช แอล Express นะครับผมเสร็จแล้วเราก็ทำตามแบบเดิมก็คือกดปุ่มวิเศษของเรา Show Item นะครับผมอ่ะอันนี้เป็น นะสินค้าอยู่เอาโอเคเขาส่งจากสหรัฐอเมริกานะครับก็ นะ เนี่ยแต่สินค้าเนี่ยคืออยู่ในไทยเอ่อบางอย่างมันก็จะอยู่ในไทยใช่ไหม นะ อืมแต่เขาแบบน่าจะน่าจะมีร้านอยู่บน Amazon ด้วยนะครับผมอันนี้ผมเดานะเอ่อมีร้านอยู่บน Amazon เขาก็เลยแบบคือสามารถที่จะส่งเนี่ยเขาใช้ธงสหรัฐอเมริกานะครับเขาอาจจะทำ เอฟ บี เอ ไปอยู่เอ่อเอาสินค้าไปอยู่ที่สหรัฐอเมริกาแต่ว่าการ เท่าที่ผม ได้ศึกษามานะครับแต่ก่อนเนี้ยก็ได้ทำ Amazon อยู่พักหนึ่งเหมือนกันเท่าที่ศึกษามาก็ต้องแบบคือจะต้องมีใบ เขาเรียกว่าใบ อืม มีใบ ยู เอส เอฟ ดี เอ นะครับ อ่า สินค้าตัวนั้นอะไรประมาณนั้น หรือว่าขออนุญาตอะไรประมาณนี้นะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ อ่า อันนี้ผมเดานะ เขาอาจจะมีร้านอยู่ที่ Amazon นะครับผม อืม ทีนี้ อ่ะ เราก็ลองกดเข้าไปดูนะครับ ว่าสินค้าตัวนี้ก็คือขายได้ โอ้โห กี่โซแล้วอะไรแล้ว แต่ทีนี้สมมติว่า โอเค เพื่อนๆเห็นว่า เออ มันเป็นสินค้าที่อยู่ในไทยอะครับ อยู่ในไทยเนาะ อันนี้เขาส่งไปสหรัฐอเมริกาใช่ไหม อ่า เราก็อาจจะแบบส่งของเราอาจจะส่งทั่วโลกเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม อ่า standard ก็กดดูซินะครับ เขาส่งไปไหนบ้าง อ่ะ อ่า location อยู่ในสหรัฐอเมริกา เขา ship to สหรัฐอเมริกานี่ เห็นไหม เขาแค่ ship to สหรัฐอเมริกา แต่ถ้าเกิดเราจะส่งไปทั่วโลกนะครับผมเราก็ลองดูซิ อ่ะ นี่นะ คือการที่เราจะขายสินค้าที่เป็นแบบสินค้าแบบที่ใช้ชีวิตในชีวิตประจำวันนะสินค้าที่หาง่ายโดยทั่วๆไปครับ เราจะต้องทำมากกว่าคนอื่นนะครับผมอ่าไม่ว่าจะเป็นการลง keyword การทำภาพการทำอะไรอย่างนี้นะครับผมเราจำเป็นจะต้องทำมากกว่าคนอื่น เราก็อ่าถ้าเกิดเราอยากจะขายทำไง เราก็เปิดหน้าใหม่ขึ้นมานะครับ คลิกขวาตรงนี้นะครับ คลิกขวาแล้วก็กดตรงนี้นะครับ เปิดหน้าใหม่ขึ้นมา แล้วก๊อป keyword นะครับก๊อป keyword ของเนี่ย แล้วไปวางอะอะไรเนี่ยโอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อย เดี๋ยวค่อยดูนะ ว่ามีคนขายอยู่เท่าไหร่นะ เออ ในลักษณะนี้คนขายอยู่เท่าไหร่นะครับ มีคนขายในประเทศไทยไหมนะครับ มีอินเดีย มีอะไรอ่ะ อ่ะ อ้าว อ่ะ อันนี้ในประเทศไทยนะ ก็ลองดูเสร็จแล้วนะครับ เก้าสิบเก้า เก้าสิบเก้า รายการนะครับ ผมก็ลองดูนะครับ แล้วเราก็กดปุ่มวิเศษของเราปึ๊บนะ เออ ว่ามันออก ออกทุกวันไหม นะครับผมออกสินค้าอย่างเงี้ยคือออกทุกวันไหม นะออกยังไงมันทุกวันหรือเปล่าก็ลองดูนะครับอันนี้ออกวันที่สิบเอ็ดนะสิบเอ็ดแล้วก็มาโอ้โหเกือบเดือนเลยโอ้โหเป็นเดือนเลยสิบสาม แล้วก็ยี่สิบเก้านะครับสินค้าลักษณะเนี้ยคืออ่าออกทุกวันไหมถ้าเกิดมันไม่ได้อย่างน้อยเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยควรจะออก อาทิตย์หนึ่งน่ะ สามถึงสี่ ครั้งนะครับผมอ่าแล้วเราค่อยค่อยหาดูว่าเออตัวเนี้ยมีในประเทศไทยไหมนะครับผมนะก็เอารูปไปค้นหาเนี่ยนะครับผมแล้ว วันหน้าผมจะมาแชร์ประสบการณ์ในการวิธีหาสินหา หาซัพพลายเออร์นะครับจากจากประเทศไทยอีกทีหนึ่งแล้วก็วิธีการลงสินค้านะครับผมนะอ่ะเนี่ย นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมวิธีที่ผมใช้อยู่นะปัจจุบันนะก็คือ นะครับ คืออ่ะทวนนะทวน นะครับ ก็คือ เนี่ยครับเมื่อเข้ามาแล้วเมื่อเข้ามาแล้ว เดี๋ยวนะ ปึ๊บอันนี้กรอบกรอบก่อนเมื่อเข้ามาแล้วอยู่หน้าแรกแล้วให้เข้าไปในสินค้าตัวใดตัวหนึ่งแล้วตรงนี้นะครับเขาไม่มี ship อ่า payment and shipping แล้วใช่ไหม ก็มากดตรงนี้นะครับผมกดตรงนี้ see detail นะครับผมแล้วเปลี่ยนตรงนี้เป็นสหรัฐอเมริกานะครับผมแล้วก็กดอัปเดตนะครับผมพอกดอัปเดตปุ๊บก็ปิดปิดไป เสร็จปุ๊บแล้วก็กดคลิกขวา แล้วก็กด reload นะครับผมเพื่อให้ตรงนี้เป็นสหรัฐอเมริกาเนาะนะครับผมแล้วก็ เข้ามา Advanced Advice นะเอ้ย Advanced นะครับ เนี่ยผมชอบพูดเป็น Advice ทุกทีเลยเฮ้ยติดใจอะไรกับ Advice หรือว่าอยากจะไปซื้อคอมเออ นะครับผมแล้วก็ เอาคำที่เรานึกได้นะครับเป็นคำที่แบบ ไม่ใช่เจาะจงสินค้าอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่คำว่าครีม โลชั่น อ่าปาล์มอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเป็นคำที่แบบเป็นสีหรือว่าเป็นอากัปกิริยาลงไปนะครับผม นะ เสร็จแล้วก็ เลื่อนลงมาข้างล่างนะเสร็จแล้วก็นี่ แล้วก็เปลี่ยนตรงนี้ให้เป็นไทยแลนด์นะครับผมไทยแลนด์ อ่ะเนาะ ปรับ อ่ะ นะครับ แล้ว ดูว่า ข้างหลังเนี่ยข้างหลังเนี่ยเขาเป็นอ่าเขา มีแต้มเยอะไหม นะครับผมมีแต้มถึงร้อยแต้มอะไรไหม นะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยเสร็จแล้วก็เข้าไปแล้วก็ดูว่าเขาขายได้เท่าไหร่เป็นโอ้โหเป็นสีแดงๆสมมติว่าอันเนี้ยเฮ้ยเราอยากจะขายอันนี้แหละเราก็ นะครับ ก๊อปตรงนี้ keyword ตรงนี้ไปนะครับผมแล้วก็เปิดอีกหน้านึงนะครับ เพื่อที่จะไปดูว่าสินค้าตัวเนี้ย ไอ สินค้าตัวเนี้ยออกทุกวันหรือเปล่า นะครับซึ่งแต่ก่อนเนี้ยตรงตรงเนี้ยตรงเนี้ยเราสามารถกดดูได้เลยว่าว่า ขายกันยังไงคือออกทุกวันไหมอะไรไหมแต่ตอนเนี้ยเขา ไม่ทราบเป็นเพราะอะไรนะครับเขาปิดฟังก์ชันนี้เนาะนะครับผมนะเราก็ไม่เป็นไรเราก็ใช้วิธีนี้ก็ได้นะครับก็วางลงไปนะครับอ่าก็ดูซิอ่าโอ้โห รู้สึกว่าจะเป็นสินค้าอันตรายนะเนี่ยนะครับอืม ถ้าใครลงได้ก็ลงเลยนะครับผมนะอ่า เนี่ยเสร็จแล้วค่อย มีอยู่สิบหกรายการเนาะ นะ เราก็ค่อยกดมาเลื่อนลงมาข้างล่างปุ่มพิเศษของเราปุ๊บ ค่อยกดโซ อ่ะสิบอ่าแสดงว่าครึ่งต่อครึ่งเลยเนี่ยออกครึ่งต่อครึ่งแต่ว่าน่าจะเป็นสินค้าที่แบบ ทาง eBay เขาห้ามขายหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจจริงๆนะเราก็อ่ามาดูนะครับผมอ่าออกวันที่สิบ สามอันนี้วันที่สามอ่าประมาณหนึ่งอาทิตย์ สาม สามแล้วก็ถัดมาอีกประมาณสองวัน นะครับสองวันโอ้ก็เออคือมันก็ห่างอยู่เหมือนกันเนาะนะครับ คือถ้าเกิดว่า เออเพื่อนๆจะแบบคือแบบอยากจะให้แบบสิ่งเอออยากได้สินค้าขายดีจริงๆอ่ะเพื่อนๆก็ต้องค่อยๆทำนะครับผมค่อยๆหาไปผมเอ่อ จากประสบการณ์นะให้ตรงนี้คือแบบ คือ จะต้อง จะออกอย่างน้อยอ่ะอย่างน้อยนะครับอาทิตย์ละ สามถึงสี่ ครั้งนะอาทิตย์หนึ่ง สามถึงสี่ ครั้งนะครับเออ นะครับแล้วก็แบบคือเพื่อนๆก็ต้องดูว่าเออเขาส่งด้วยอะไรเพื่อนๆสู้ราคาเขาได้ไหมเพราะบางร้านเนี่ยบางร้านเขาส่งด้วย ดี เอช แอล เนาะแล้วแบบ เขาเขาได้ เอ่อราคาค่าขนส่งที่ถูกนะครับเพราะว่า ดี เอช แอล เนี่ยเมื่อส่งเยอะนะครับผมก็แบบจะได้ค่าขนส่งที่ถูกลงอะไรประมาณนี้แล้วเขาก็ดั้มราคาลงมาอีกอะไรเงี้ยเพื่อนเพื่อนสู้ราคาเขาได้ไหมนะครับในเมื่อมันเป็นสินค้าที่แบบหาได้ตามท้องตลาดทั่วๆไป นะครับผมแต่ผมเชื่อว่าเชื่อว่านะครับคือถ้าเกิดเราหาอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับผมนะก็อาจจะเจอสินค้าที่แบบเออเป็นแบบ ที่เขาต้องการจริงๆ ที่ชาวชาวต่างประเทศ ชาวโลกเขาต้องการจริงๆ แล้วแบบขายดีจริงๆ อะไรอย่างเงี้ยเป็นสินค้าเฉพาะทางจริงๆ ก็ได้นะครับ แล้วก็แบบถ้าเกิดมันเป็นสินค้าที่แบบเป็น Health and Beauty เราก็ต้องอัปเกรดตัวเองขึ้นมา คือเป็นสินค้าแบบ Health and Beauty ที่เราไม่รู้จักไม่อะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องอัปเกรดคือศึกษาเพิ่มความถนัดของตัวเองขึ้นมานะครับผมนะครับก็เนาะอืมอ่าแล้ววันหน้านะครับผมก็จะมาแชร์ประสบการณ์ในการแบบวิธีเอ่อในการลงสินค้านะครับ แล้วก็หาซัพพลายเออร์ในประเทศไทยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็น่าจะมีแต่เพียงเท่านี้นะครับอ่าเอกออนไลน์สายชิวก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอให้เพื่อนๆที่ขายของบนเว็บไซต์ eBay และขายของตามแพลตฟอร์มต่างๆนะครับ จงมีสุขภาพที่แข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวย ขายของปังๆด้วยกันทุกคนนะครับ สวัสดีครับผม